พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกายคู่มือภาวนาประจำวันดิฉันกฤติยาแสนทวีวันนี้ขอเสนอบทเรียนเมื่อโยชูวายังมีชีวิตอยู่บทเรียนจากพระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยบทที่สองข้อหกถึงเจ็ดพระธรรมข้อที่หกและเมื่อโยชูวาปล่อยประชากรไปแล้วชนชาติอิสราเอลทุกคนได้เข้าไปอยู่ในมรดกของตนเพื่อยึดครองแผ่นดินนั้น เมื่อโยชูวาปล่อยประชากรไปเพื่อไปยึดครองแผ่นดินและรับมรดกของตนเองท่านก็มีอายุเกือบหนึ่งร้อยสิบปีแล้วก่อนที่โยชูวาจะปล่อยประชากรไปนั้นท่านก็ได้กล่าวคำอำลาซึ่งบันทึกอยู่ในโยชูวาบทที่ยี่สิบสาม โยชูวาต้องการให้ประชากรวางใจในพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อต่อพวกเขาตลอดมาท่านต้องการให้เขาเข้มแข็งและสัตย์ซื่อในพระเจ้าเหมือนกับตัวท่านเองโยชูวายังได้เตือนพวกเขาไม่ให้หันไปจากพระเจ้าและไปนมัสการพระอื่นใดประชากรในรุ่นที่อยู่ภายใต้การนำของโยชูวาและเหล่าผู้อาวุโสอื่นๆในยุคนั้นต่างได้รับประสบการณ์ตรงจากพระเจ้าและพวกเขาก็ตอบสนองต่อพระองค์ด้วยความสัตย์ซื่อพระธรรมข้อที่เจ็ด ในปัจจุบันมีคริสเตียนที่พูดถึงความสัมพันธ์ของพวกเขากับพระเจ้าและกล่าวว่าเขาชื่นชมยินดีเพียงใดที่ได้ถือตั๋วเข้าสู่สวรรค์ไว้ในมือแล้วแต่เขาเหล่านี้กลับคิดดำเนินชีวิตและประพฤติตนไม่ต่างจากคนอื่นๆในโลกเลยท่านก็เป็นหนึ่งในนั้นหรือไม่ท่านเป็นเหมือนคนส่วนใหญ่หรือไม่ที่ประกาศยอมรับด้วยปากว่าเชื่อในพระเจ้าหรือแม้กระทั่งเชื่อในพระเยซูคริสต์แต่ไม่แสดงหลักฐานใดๆที่พิสูจน์การประกาศยอมรับพระเจ้าในชีวิตประจำวัน หรือท่านกำลังต่อสู้ในทุกๆวันเพื่อจะได้พบกับพระเจ้าด้วยชีวิตของท่าน โดยพยายามอย่างหนักในทุกๆวันเพื่อหาเวลาอ่านพระวจนะของพระเจ้า เพื่อสนทนากับพระองค์ และเพื่อกระทำตามพระประสงค์ของพระองค์ เมื่อท่านต่อสู้เพื่อสิ่งนี้ พระเจ้าก็เป็นความจริงสำหรับท่าน เมื่อพระเจ้าเป็นความจริงสำหรับท่าน ท่านก็จะเปลี่ยนไป เมื่อท่านเปลี่ยนไปเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้น โลกนี้ก็จะสังเกตเห็น และท่านก็จะโดดเด่นท่ามกลางคนทั่วไป ท้าทาย คนทั้งปวงอาจเห็นพระคริสต์ในตัวท่าน ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอให้เรารักษาความเชื่อและความรอดของเราไว้ ด้วยการประพฤติตามคำสอนของพระองค์ แสดงให้คนเห็นว่าเราเป็นลูกของพระองค์ ประกาศด้วยชีวิตให้คนเห็นพระคริสต์ในตัวของเรา อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน